นะ
ชูรสรสดีครับน้ำตาล
สวัสดีครับทำอะไรครับวันนี้
น้ำตาลนี้ป่ะ เดี๋ยวผมจะผัดเผ็ดเนื้อครับ
ผัดเผ็ดเนื้อนะครับอืม
ใช่ครับ ตอนนี้เรากระทะร้อนครับ
หัวค่ำครับ หลังจากลูกค้าเบาบางเราก็จะทำกับข้าวกินตรงร้านเรานี่แหละ
มีอะไรก็ใส่ครับ
เป็นเนื้อผัดใบยี่หร่านะครับ
ต้องครับผม มันต้องเผ็ดๆครับ
นะครับพ่อครัวนะครับหน้าตาน่ากลัวทำตัวน่ารักนะครับ <laughs> เนื้อเนื้อย่างยังอยู่นะครับเนื้อย่างยังอยู่
อันนี้หมู
วันนี้มีหมูด้วยนะครับวันนี้มีหมูด้วย
และ อันนี้อันนี้ไลน์ในกลุ่มเลยใช่ไหม
อ่าอยู่ในอยู่ในเพจเพจเพจครับ
ในในเพจใช่ไหม
อธิบายได้ที่ใส่ลงลงไปอะ
ใส่มันเนื้อครับ มันวัวครับ
มันเนื้อที่เหลือนะครับ
ใช่ เราจะปล่อยให้เขาละลายออกมาเอง
ไม่ ไม่ปล่อยให้มันมันละลายก่อนแล้วค่อยใส่
ไหลน้ำมันพืชนะครับ
ไม่ ให้มันเข้ากันก่อน
ฮะ
ไรน้ำมันพืชไง
อ้าวเอาน้ำมันวัว
นะ
เอาละครับ
เฮ้ยทำไมน้ำมันวัว
เงียบกริบเลยไม่เห็นมีดีดมีเด้งเลย
รอครับ ก็มันยังไม่ร้อนดี
อันนี้อยู่ที่เตาแล้วครับ
ใช่
อืม ใจเย็นรอก่อน
เริ่มร้อนละ
เต้นอะไรหน่อยดิ
<laughs>
<laughs> ไอสัตว์ขายไม่ดีงั้นเนี่ยเครียด <laughs> นะ
มีแค่นี้เองวันนี้ แค่นี้เอง หมูย่าง
สวัสดีครับคุณสุธีลา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรหรอกอยากดังเฉย
วันนี้มี มีพริกอ่อนครับ
วันนี้ทำเมนูอะไรเนาะเอ
เนื้อผัดใบยี่หร่า
เนื้อผัดใบยี่หร่านะครับ
มีเครื่องปรุงมีพริกอ่อนครับ มีมะเขือ นี่นะครับ แล้วก็มีใบยี่หร่าหรือเรียกว่าใบกะเพราควาย
อ่าโอเคครับ
มีเนื้อวัวครับ เนื้อวัว
เนื้อวัว
นะครับ แล้วก็มันวัว พริกแกงครับ นี่เริ่มแล้วครับ
เริ่มละเริ่มเด้งๆแล้ว
ชูชาแล้วชูชาแล้ว ปิดไว้ก่อนครับ มันไม่ใช่เตาแก๊สนะครับมันเป็นเตานี้เลยร้อนช้า
อ๋อแสดงว่าเราอยู่ใน
อ่า
นะฝาก ใครเข้ามาในกลุ่มนะครับ ไม่ได้ในกลุ่มนะครับเข้ามาดูหน้าเพจหลงเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อครัวของเรานะครับ
พรุ่งนี้มี
ให้พ่อครัวและทีมงานนะครับวัยรุ่นสร้างตัวครับวัยรุ่นสร้างตัว
พรุ่งนี้มีเนื้อย่างงา
เนื้อย่างงานะ
ครับหมูย่างงาเนื้อย่างงา
อืม
น้ำจิ้มแจ่วครับ เหมือนเดิมครับพรุ่งนี้ เปิดเวลาสี่โมงนะครับ เริ่มละลายแล้ว
เห็นแล้วแต่
อืม อากาศหนาวๆนะครับเนื้อผัดใบยี่หร่า
รอครับรอ
ครับรอครับคอยครับคอย
เอาเป็น
สวัสดีครับคุณนิติพัฒน์ครับคุณฮาร์ดบีทของเรานั่นเอง
มีน้ำที่แบบไม่เย็น
ฮาร์ดบีท ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกลุ่มกำแพงเพชรน่ะสิปะทะน่ะ แมสขายได้แมสขายได้ขายเลย
คว้างทิ้งหมดแล้ว แมสนะ
สนใจสั่งซื้อแมสได้นะครับแมส กล่องละ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท ขายปลีกกล่องละแปดสิบ ไม่เอากำไรฮะ น้องรับมาเยอะครับน้องรับมาเยอะ สงสารครับสมเพศด้วย
ผัดเนื้อวันนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาลแม้แต่นิดเดียวนะครับ ว่า
เงียบกิ๊บเลยว่ะ ไฟไม่แรงว่ะ
แรงกำลังโอ้ใจเย็น เอาเรื่องพี่เอาเรื่อง <laughs> กำลังผัดเนื้ออยู่
หมูยังมีครับเนื้อยังมีนะครับตอนนี้หิวข้าวครับ
หอมมากหอมมาก ดูฮะหอมหอม เอาไปโชยเลย เริ่มละลายแล้วเห็นไหม เด้งๆแล้วเด้งๆแล้ว เราใส่น้ำหน่อยนึง
โตแล้วนะครับนี่ไม่ใช่เด็กนะครับมีลูกแล้วครับลูกหนึ่งแล้วนะครับ
ใครวะ
ไม่โสดแล้วนะ
ใครกวนตีนวะ ใครกวนตีนกูวะ
อ่า อ่าคุณทัศน์พิชาครับขอแจ้งนะครับพ่อครัวเรายังไม่ไม่เด็กแล้วนะครับ นี่ก็ปาไป จะยี่สิบห้าแล้วครับ
ยี่สิบห้าแล้วครับไม่จ๋าแล้ว
ลูกหนึ่งแล้วนะครับลูกหนึ่งแล้วเสียใจด้วยนะครับ ห้ามจับจองนะครับเขามีเจ้าของแล้ว
เขาคือใครอ่ะ
บิวบิวน้องบิวน้องบิว
หอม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 
เอาแล้วก็อยู่กันไม่ได้แล้วกันเนี่ย
หอมหอม หอมบอกเลยหอม
มาทรมานครับผมมาทรมานผม
ต่อขาครับ ต่อขาครับไม่งั้นไม่พ้นครับ อันนี้เขายืนบนเก้าอี้นะครับเนี่ยไม่งั้นไม่พ้นหรอก
ไว้เถอะครับ
แซวแซวแซว เอฟ ซี แซวมา เฮ้ยมันหอมแล้วเหรอ
เอาหอมมาล่ะหอมไหมล่ะ
เฮ้ยมันมันออกมาอีก
มันไม่ออกแล้วมันนิ่มแล้ว เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะปิดให้ ใส่เนื้อแล้วครับ แล้ว ครับ ปิดฝาไว้แป๊บนึง
สวัสดีครับเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมย์วันนี้น้องตีเป็นคนทำกับข้าวครับ น้องตีทำจับเช้าจับ
<laughs>
ตีน้อยร้อยเล่มเกวียนครับคนนี้
ร้อยเล่มเกวียนเลยอ่ะ
<laughs> ตีน้อยร้อยเล่มเกวียน ทำอร่อยด้วยนะครับไม่ใช่เก่งแต่ท่านะครับ
หมดถุงครับ
เฮ้ยอย่าเขาเห็นดิโอ้โห
เอา
เฮ้ยหลบกล้องหน่อยเออ เดี๋ยว อะไรอะ
ชูรสครับ
น้ำตาลพี่น้ำตาล
โอ้โหโอ้โหไอ้ห่าเอ
เฮ้ย้เฮ้ยดิน้ำตาลน้ำตาล
ย ชิบหายกูแมนโจแต่มันใครกินเข้าไปนะ
อร่อยอร่อย
เออ ตายแล้ว
น้ำตาลเราไม่ต้องใช้ครับ
ไม่ใช้
ปกติคนร้านอื่นเขาไม่ใช้ผงชูรส
รับทราบครับพี่นันทวัฒน์ครับ
ร้านเราไม่ใช้น้ำตาลครับ <laughs> เปล่าครับไม่ไม่พร้อม สักเท่าไหร่
น้ำเมธใช่ไหมนันทวัฒน์อะ
ใช่ น้ำเม็ดเอง น้ำเม็ดไงแต่ใครล่ะ
บ้าเดี๋ยวก็หยิบออกใส่ใส่หลอกเฉยๆชลวดอะ
ไม่ไม่ไม่หยิบออก จริง
ล้างมือแล้วนะครับร้านนี้
ล้างแล้วครับล้างแล้ว
สะอาดครับสะอาด
อ่านแล้วนะ ไม่ด่ามานะจ๊ะ
ไม่ด่ามาครับด่าเลย
ด่าจริง
แฮ่
เอาละ อันนี้จะทำเป็นแห้งๆหรือจะเป็นแกง
เดี๋ยวไม่น้ำเองครับผัดเผ็ดแห้งๆนี่แหละครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่โต้ง
น้ำคลุก
ล้ำจัดครับ
ส่งห้องสองศูนย์สามไม่เอาพี่มาทานเองดีกว่าพี่
รอนะครับไฟมันไม่แรง
นะ มาดูสถานที่ด้วยว่าพี่จะขายของตรงไหนยังไงนะครับ
รอครับใบยี่หร่าใส่ที่หลัง
สวัสดีน้องอาร์มฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่านี่เก็บเลย เดี๋ยวไม่ทำ
เอ้าไม่ทำให้หมดอ่ะ
ไม่เอามีเยอะแล้ว ไม่หมดปิดไฟดีนะแช่เย็นแล้วแช่เย็น
สนใจใครทานเนื้อนะครับเชิญได้นะครับเนื้อผัดใบยี่หร่านะครับ กดแชร์ไม่ได้ครับมีคนเปียไปแล้ว เดี๋ยวไม่เอาข้าวไปให้กินนะกวนอ่ะ <laughs>
<laughs>
สวัสดีครับน้องพงศธรครับ เรียนเชิญท่านเพรสิเดนต์แห่ง อ่าของขุงนะครับ
ท่านประธานเหรอ
เอ่อเพรสิเดนต์มาเยี่ยมเยียนด้วย มาเลยน้องอาร์มยังทันยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยพี่โต้งข้าวเยอะพี่มาเชิญกินข้าวพี่ขับมาเนี่ยมา มาเลยพี่มาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเป็นแกงกะทิ นี่ครับเนื้อ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับท่านประธานครับ
เนื้ออันนี้เนื้อนะครับเด้งๆเลยนี่
ถ้าวันหนึ่งผลักดันนตีเป็นเน็ตไอดอลได้นี่
เฮ้ย
จะไม่ลืมแล้วนะครับ เนี่ยวัยรุ่นสร้างตัวอย่างนี้เนี่ยลูกหนึ่งแล้วด้วยเห็นน่ารักน่ารักนะแต่พิษร้ายกาจนะเนี่ย
เอาแย่
ไม่มีแล้วไม่มีเลย ไม่มีช่องว่างเลย
นี่นะครับอืม อ่า แวะโฆษณาร้านสักหน่อย เฮียเนื้อย่างครับ
เฮียครับเฮีย
อ่า
เฮีย
เฮียย่างเนื้อครับ
ระวังรถเอาไปกินนะครับ
เฮ้ยจกเนื้ออะไรนะล้างมือยังนะ
นิ่ม นิ่มเลย
ไอ้ของซื้อของขายมันจกกิน
ลองชิมดู เรากินได้ลูกค้ากินได้
นะครับผมแวะโฆษณาหน่อยนะครับวันนี้น้ำจิ้ม ปรุงใหม่นะครับ
หมดแล้ว
แจ่ว
ลงวันต่อวันนะจ๊ะ
นะครับผมเนี่ยหมดแล้ว
อันนี้ครับ หมูย่างแค่นี้นะ
วันนี้ขายดิบขายดีนึกว่าเททิ้ง
ก็เทครับ
เอาครับ อยู่ข้างล่างเลย เอาให้
นี่
มันก็แทรกแค่แป๊บเดียว
ไม่ใส่ไม่ใส่น้ำเลยเหรอ
ยังครับ เดี๋ยวน้ำออกจากผัก
มีความรู้เว้ย
อ่ะ
ใช่พี่
จริงๆ
รู้แล้วรู้แล้วพี่แซวมันเล่น
ครับ ฮะ
นะครับเจ้าของลงมาแล้วครับนะครับ เจ้าของพ่อครัวลงมาแล้วครับ ป๋ามันฉุนนะ เอาใส่ชักโครกแล้วก็กดลงไปเลย
ลูกกูลูกกู มา ผมไปยี่หร่าแม่งเลย
สวัสดีน้องกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องน้องกันกินเนื้อไหม วันนี้น้าตีเขาทำเนื้อนะ เนื้อผัดใบยี่หร่า
มันจะอร่อยตรงใบยี่หร่านี่แหละ
ไม่เล่นตลกให้ดูเลย
ใครอยากดูตลกอ่ะ
มีกันดูอยู่คนเดียวนะ
เอาเหรอ เขามาแล้วเขาก็ไปหมดแล้ว
อ่าอ่า
ไลฟ์ทุกวันแต่ก็มีคนดูทุกวัน
อืม
ผมไม่ได้ดัง แต่ผมแค่ไม่หยุดเฉยๆแค่นั้นเอง คนจะรวยครับ ทำที่อะไรก็รวย ผมบอกเลย
ขอคำคมหน่อยก่อนจะลาจาก
นึกไม่ออกเลยตอนนี้มันเลียวไปหมดเลย
เอาวิ่งเร็ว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 
ปล่อยผ่านเลยได้ไหม
โอ้
ฮะ
ผิดหวังว่ะ
มันไม่มีคำคมมันนึกอะไรไม่ออก
ปั้นไม่ขึ้นแล้ววะ
คนเดี๋ยวคนให้ดูเดี๋ยวคนให้ดู
นี่นะครับ ไม่เหม็นไม่ไม่มีเหี้ยอะไรนะครับ
เดี๋ยวคนให้ดูครับ
มีแต่ใบยี่หร่า
เราเลียวนะฮะเราเลียวนะเราบอกก่อนเลย จะมาโลกสวยกับพวกผมไม่ได้นะ ผมคนพูดจาอย่างนี้นะครับผมบอกก่อนเลย
น้องการคิดถึงกำแพงไหมมามา
คิดถึงแม่น้ำปิงไหมลูก
กลับมากลับมา อาตาจ่าว่างเยอะเลย
เอาเลยใส่
มาจ่าไม่ได้ก็มาในร้อยเลย
ใส่แค่นี้พอไหมเนี่ย
อะไร
เยอะพอไหมใส่ถ้วยอ่ะ
ลืมใส่น้ำปลาวะ
ก็นะ นะพี่ใส่ถ้วยนี้พอไหมจะได้ไปล้าง
อ๋อ
เติมอยู่นั่นแหละชิมบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิบุ๊กเอาช้อนมาให้ด้วยเด้อ ช้อน ช้อน เออ
ครับไม่มีใครดูเราก็ไม่สนใจครับเราจะไลฟ์ของเราไป
ไม่ไม่ได้แคร์นะฮะ
มาดูย้อนหลังได้นะครับ
หอม มันหอม มันหอมว่ะ จริงเนื้อนี่มันไม่ต้องใส่อะไรเลยนะใส่แค่
เออมันปรุงอยู่แล้วไงมันมีรสชาติอยู่แล้ว
ใส่แค่ชูรสใส่น้ำปลาสองอย่างนี่แม่งอร่อยแล้วนะ
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมชูรสเนี่ย
โอ้ไม่ได้เลย
เอาลองชิมสักทีดิจะได้รู้เป็นไง
หอมเนื้อมาก ร้อนเนาะ ต้องหอมเนื้อมาก แต่ไม่มีอันนั้นเลยแต่ยังหอมเนื้อกลิ่นเนื้อไม่ขึ้น
อืม
จะได้ไหม
อืม
ได้ไหม
กินกับข้าวโอเคอ่ะ
อืม
อืม
อยากรู้ต้องมาลองนะ เดี๋ยวต่อไปเราขายขายอาหารตามสั่งด้วย เราจะมีแต่เมนูเนื้อล้วนๆ
เนื้อแบบไหนเนี่ย
เนื้อ
ออร์แกนิกไง
บ้าเหรอ
โอจีไง
เนื้อชิ้นแหละ
โอเคครับ สวัสดีน้องอิ๋ว วันนี้ทำกับข้าวกิน เนื้อผัดใบยี่หร่า
หนึ่งสองสาม
อืม กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็สาดทิ้งไป
รออะไรอ่ะ <laughs> บุ๊กเอาอะไรข้าวข้าวเย็นอ่ะ เดี๋ยวนี้เอาไว้แกงเนื้อกะทิ
มาพอกันเนาะเมื่อยแล้ววะ
ฝากร้านด้วยนะครับ
ครับผมร้าน
เฮียเฮียเนื้อย่างครับ
เฮียครับ นะนี่เบอร์ โอเค เอาละครับ หมูยังเหลือนะครับมาซื้อได้ ครับผมสวัสดีครับ